ผมมีได้เช่าพระนะครับ พระปิดตากนกข้างตะกรุดทองคำคู่เงินนะครับ มา3องค์นะครับ ก็จึงมาให้ชมพระแท้ๆจากร้านหลวงปู่โต๊ะปี31กันนะครับ ก็ เริ่มเลยนะครับ วันนี้ได้เช่าพระปิดตากนกข้างนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ คู่เงินนะครับ ทองคำเงินนี่แหละ ที่จำนวนสร้างเพียง100องค์นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะครับ เนื้อเกสรง่ายๆนะครับ เนื้อเกสรนี่จะสร้างเนื้อเดียว เนื้อเกสรนี่จะไม่มีตะกรุดนะครับ สร้างประมาณ 1,500 องค์นะครับ ส่วนเนื้อใบลานเนี่ยจะแบ่งออกเป็นไม่มีตะกรุด 6,000 องค์นะครับ มีตะกรุดเงินคู่ 4,000 องค์นะครับ และตะกรุดทองคำคู่เงินนะครับ 100 องค์นะครับ แล้วก็เป็นตะกรุดทองคำคู่นี่น่าจะสัก10 องค์นะครับ ก็วันนี้เป็นพิมพ์กนกข้างตะกรุดทองคำคู่เงินทั้ง3องค์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มนำเสนอให้ชมกันนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ข้างบนจะเป็น ฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งมีการเอ็กซเรย์ทั้ง3องค์ให้เรียบร้อยจะให้ ชมเป็นวิทยาทานนะครับ ก็องค์แรกนะครับ ก็พระปิดอันนี้เป็นเนื้อใบลานตะกรุดทองคำคู่เงินนะครับนี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่พระปิดตา ตะกรุดทองคำคู่เงินก็จะมีความ สวยงามนะครับเนี่ยกดพิมพ์นิ้วชัด กดไม่พิมพ์ชัดนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่นะครับ เป็นทองคำนี่เงินนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะรุ่นนี้ก็ต้อง ระมัดระวัง ในการเรื่องความเดิมความอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างองค์นี้ก็มีการเอ็กซเรย์เพื่อสบายใจนะครับ ในด้านข้างนะครับ นี่นะครับ มีความสวยหลวงปู่โต๊ะยันตีนิสิงเหวัดประดู่ชิมพีนะครับ ครับ ก็เป็นพิมพ์เดียวกับที่ไม่มีตะกรุด แล้วก็เป็นพิมพ์เดียวกับที่ตะกรุดเงินคู่นะครับเนี่ยครับ นี่องค์ที่1นะฮะ แล้วก็อันนี้ฟิล์มเอ็กซเรย์ขององค์นี้นะครับ ก็จะให้เห็นถึงความชัดเจนเรื่องของความเดิม ของตะกรุดนะครับ โลหะคนละชนิดกันนะครับ อันนี้เป็นโลหะเงินนี่เป็นโลหะทองคำผิวสีที่ออกมาก็จะแตกต่างกันนะครับ และตะกรุดของหลวงปู่โต๊ะในส่วนใหญ่แล้วจะยัดเข้ามาลึกนะครับ ครับผมก็คือ ธรรมชาติก็ยัดเข้ามาลึกพอสมควรนะครับ ก็อย่างองค์นี้ก็ดูง่ายสบายตาครับผม มาองค์ที่2กันเลยนะครับ องค์ที่2ก็เป็นตะกรุดทองคำคู่เงินเช่นกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ให้ดู บางองค์ก็อันนี้จะมี คาบๆบ้างนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเงิน อันนี้เป็นทองคำนะครับ ครับผม องค์นี้มีเส้นเกศาก็แล้วแต่บางองค์จะมีเส้นเกศาหรือไม่มีนะครับ องค์นี้ได้มีเม็ดมวลสารที่แบบยังไม่ละเอียดนะครับ พระสวยงามครับ อันนี้ให้ชม เตือนได้เช่ามาพร้อมกัน3องค์ก็ถือว่ามันไม่ได้เช่ากันแบบทีเดียว3องค์ง่ายๆอะครับ นี่ครับเป็นตะกรุดทองคำส่วนใหญ่พบเจอนะครับทองคำจะอยู่ทางขวามือนะครับเนื้อเงินตะกรุดเงินจะอยู่ทางซ้ายมือแต่ทองคำที่อยู่ทางขวามือก็มีนะครับก็แล้วแต่ส่วนใหญ่พบเจอจะเป็นทางขวามือก็คือถ้าพบเจอเป็นทางซ้ายมือก็ไม่แปลกก็คือไม่ปกตินะครับอันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวอุฟูเวมเป็นเสน่ห์ขององค์นี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เป็นเงินฝั่งนี้ทองคำนะครับโลหะคนละชนิดกันสีก็ชัดเจนจะเข้มอ่อนต่างกันนะครับ โอเคนะครับองค์ที่3นะครับองค์นี้ก็เป็นทองคำคู่เงินเช่นกันนะครับ นี่นะครับเป็นเงินแล้วก็ทองคำนะครับ พระสวยงามนะครับ จะมาสร้าง100องค์นะครับ องค์นี้จะมีคราบน้ำมนต์นิดๆด้านหลังถือว่ามีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับ ชัดเจนครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ